สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งเด้อพี่น้อง ยายเริ่มทำตั้งแต่ 5 โมงเย็น ยายเฮ็ดไก่ฝอยค่ะพี่น้อง ไก่ฝอยแล้วก็หมูฝอย ลูกค้าสั่งเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลยทอด ยายก็เลยซื้อไก่มาต้ม กว่าสิต้มแล้วฉีกแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไก่เด้อค่ะ หมูยังบ่ทันได้ทอดอีกพี่น้อง อันนี้หม้อที่สามแล้วค่ะ กระทะที่สามแล้ว เดี๋ยวยายให้ดู อันนี้คือกระทะแรกนะคะ สีสวยบ่พี่น้อง สวยสวยเนาะ ย่องเจ้าของ <laughs> นี่ค่ะ ลูกค้าสั่งไก่ฝอยหมูฝอย ตัวนี้หม้อกระทะที่สอง ตัวนี้กำลังสะเด็ดน้ำมัน สะเด็ดน้ำมันไปแล้วรอบนึง เหลืออีกรอบนึง ไปที่นี่ย่างหมูค่ะพี่น้อง ไปที่นี่ หมูนี่ยายก็ฉีกแล้ว ก็ฉีกประมาณนี้แหละ ขนาดไก่นี่ยายว่าอะไร ยายฉีกชิ้นใหญ่แล้วนะ ไปทอดมันก็ยังเหลือชิ้นเล็กนิดเดียว สวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเฮ็ดแล้วยายสิแพ็ค แพ็คบ่ทันได้ดอกค่ะ น่าสิมื้อเช้าพุ้นละแพ็ค แล้วก็ยายสิเอาไปให้หมู่อยู่ที่ทำงานเพิ่นสั่งเนาะ เพราะว่าต้องให้มันกรอบๆ ซะก่อน อันนี้ยายก็สิสะเด็ดน้ำมันอีกรอบนึง เดี๋ยวตอนยายแพ็ค เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้อง กระทะนี่ก็วางมือบ่ได้เด้ หันหลังให้นี่สิไหม้โลดเด้ เราต้องคอยมาคนเรื่อยๆ เนาะ ดูเบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งยายฉีกชิ้นใหญ่ๆ เด้ ไก่น่ะ พอยายทอดออกมาเสร็จมันก็เป็นเหลือนิดเดียว เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ เพราะอาทิตย์หน้ายายจะพักร้อนไง เพื่อนเขาสั่งก็เลยต้องเอาไปให้พรุ่งนี้ที่ทำงานนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนยายแพ็คใส่กล่องเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอีก 10 นาที 6 ทุ่มนะคะเพื่อนๆ ไก่หยอง หมูหยองนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายายยังสิตื่นมาแพ็ค อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ชีวิตแม่ค้าต่างแดนเนาะ <laughs> แซ่บนัวครัว Yaifon เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแพ็คกันค่ะเพื่อนๆ